แบ็คใครก็ไม่รู้แบ็คไอ้นี่มันเป็นใครดิ
ใครก็ไม่รู้ ล่อหน้าเลยแล้วแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนขอขอขอจับหัวนมหน่อย
<laughs> บีบบีบบีบ
เซนเซอร์เซนเซอร์
วิ่ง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 ฮะ
ไอ้แบ็คมึงดู ดูสภาพตัวเอง
อะไรพี่
มึงนั่ง
อ่ะนั่งเหรอ เอ้ามันลุกยังไงวะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโลนไอ้สัตว์มึงนั่งแล้วมึงวิ่งได้ไง
ลุกยังไงอะ เอามันลุกยังไงอะ
ไม่รู้กระโดดไงก็กดกระโดดเหรอ
ไม่มันลุก มันลุก ก็กระโดดแล้วเนี่ยเนี่ยกระโดดเนี่ย ก็ช่างมันพี่เอาอย่างเงี้ยไอ้
ไอ้เหี้ย
ไป
ไปไปลองจับไม้ดูลองจับไม้เพื่อนเพื่อน
เอ๊ ใช่ใช่ใช่
ดีดีดีจับไม้จับไม้
เอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิมันเป็นการเรียนรู้มันเป็นเพิ่งมันเพิ่งมันเพิ่งเรียนรู้อยู่มันเพิ่งเรียนรู้อยู่แม่งจับไม้ยังยากเลยเออเออไปไหนไปไหนนะโอเคไปหน้าไหนหน้าไหนอ่า นี่นะอ่า อย่างงี้นะ จับ เชี่ย
มันเอาไปแล้ว
เอ้า
ไอ้เหี้ยนี่แยกไม้ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอ้ยมันทำได้ไงอ่ะไอ้สัตว์เอ้ย
จีจีจีเอ้ยรับโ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 ยเอ้ยโยโยโย
โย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 
โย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  โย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 โอ้โอ้จับมือจะจับมือ
แบ็ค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  เพื่อนเพื่อนใส่ใส่ใส่ก่อนใส่
เอ้ยมันบังคับนิ้วได้ด้วย
ใช่บังคับนิ้วได้ด้วยไง X Y V C Space Bar มึงดูดิปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไหนเห็นปะ
<laughs>
เห็นปะ fuck you ช่วยทำไงอะทำอะไรกันอะ
เอ้ยจะตีหัวผมดิ จะตาย เอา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 ดื้อไม่แย่งนี่ดื้อเอ้ยใจเย็น เอ้ยเพื่อนแม่งตัดต้นไม้พี่
เฮ้ย
เนี่ยมันตัดต้นไม้เนี่ย
ใช่เหรอ
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเป็นท่อนเลยพี่
มันเก่งจังวะ
มันเก่งจังวะเฮ้ย
นี่ไงเราก็ช่วยช่วยมันทุบทุบนี่แบ็คทุบทุบ
มันก็ลองลองไป อ๋อทุบทุบเอาเห็นทุบ
นี่ไง เฮ้ได้แล้วปั๊บกูได้ไม้แล้วไอ้เหี้ยกูจะทุบ มันจับยากหน่อยนะ ฮึบ เพื่อน
จับอะไรก็หมด
เพื่อนอยู่ไหนวะเฮ้ยไม่เฮ้ยมึงทำไปได้ไงเฮ้ยแบ็คแบ็คแล้วกูว่ากูว่าเราไม่ต้องเล่นดีกว่ากูว่าเล่นไม่รู้เรื่องว่ะแบ็คกูกูขอดูเอาแล้วกันกูจะดูเอาแบ็คมันจะตั้งแคมป์อ๋อแบ็คแบ็คแบ็ค มันมันจะทำไฟไงจุดไฟไงเราจุดไฟให้มันเราจุดไฟให้มันมามา เอาหินมามาก่อไฟให้มันเพื่อน
อ่าหินหิน
ก่อไฟมา
นี่ไงหิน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  เพื่อนต้องภูมิใจในตัวเราอะพี่
ถือว่า เพื่อนเพื่อนต้องภูมิใจตัวเรานะ
ผมเฉยๆนะพี่
เออ
เอ้ยเอาวะ
เออ เออ
เอาวะ
เออ มันต้องเป็นเศษไม้บอกแบ็คตัวนี้ไม้มันใหญ่เปล่าพี่ว่าไปหาเศษไม้มาแบ็คเก็บเก็บเศษไม้มาเก็บเศษไม้มา
มันจะมืดแล้วนะ
อะไร
เออเออเออพี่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 ตามหน้าไปเลยพี่พี่ตามหน้าไปเดินเดินหน้ามาพี่เออนั่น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 
มาดิมึงก็มาดิ
เออเออ
นั่งตั้งท่ารอบอกเลยมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นไง
เฮ้ย
ตายกูบอกเลยตาย
อาหารของอาหารของเราอาหารของเรา
เอาไปย่างแบ็คเอาไป เอาไปจับมาจับมาแบ็คจับมา
มันจะจะไม่ได้อ่ะ
จับ ต้องแลกกันปะต้องแลกกันปะ
เอาเพื่อนมาพี่ เอาลองแรกลองแรกเลยปะ
เออมันให้แลกนี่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 
เฮ้ยเฮ้ย เออนี่นี่นี่ไม่ใช่คนไทย
แบ็คแบ็คมาเก็บมาเก็บดีมาเก็บดีมาเก็บมาเก็บไปฐานที่มีไม้อ่ะ
ทำวิถานได้หรอวะ
เย้กูเป็นผู้ฆ่างูอุ้ยผลไม้เปล่า เฮ้ยผลไม้แบ็คแบ็คแบ็คผลไม้
อะไรมา
นี่ไง
เก็บไงอะ
เอามือเอามือไงเด็ด
โยโยโย
โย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 
<laughs> เฮ้ย เฮ้ยตรงชายหาดมีอะไรไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเพื่อมาทำอะไร
เฮ้ยมันเขาทำอะไรกันอ่ะ
ราคามาเลยครับ
เฮ้ยมึงดูดิเขาจะทำบ้านกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยมันเล่นเก่งกันจังเว้ย
ทำบ้าน เมื่อกี้แค่กับการพังฐานทัพมัน
พี่พี่ดูดูก่อนเราเราเราต้องเรียนรู้จากจากมันก่อนพี่
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยเขาไม่ตอกมีอะไรด้วยเหรอวะเฮ้ย มันมีตะปูที่ไหนนะไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยตัวมันเฮ้ย
เฮ้ย เก่งไป
ใช่เก่งไป
โลโล
ฮัลโหลเราได้ยินผมปะ
ได้ยิน
อ่าได้ยินได้ยินได้ยิน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าเฮ้ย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 
พวกคนไทย คนไทยแบ็ค
อุ้ยคนไทยเหรอครับเนี่ย
ได้ได้ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทย
อ๋อโอเค
อ๋อไม่ใช่คนไทยโอเคครับงั้นผมคนไทยครับผมคุยกับคนไทย
ใช่
<laughs>
ไม่รู้เรื่องครับ
อ๋อ
อ่าภาษาอังกฤษกันนะครับผมเก่ง
อะไรนะ
แบ็ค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 
นี่ห่าวนี่ห่าว
นี่ห่าว
<laughs> อันนี้เล่นเกมนี้มานานแล้วครับเนี่ย
นานมากสองวัน
อ๋อผมก็นานเหมือนกันครับสองนาที
กูจะพังกูจะพัง
พี่ พี่ชาย
เฮ้ยแล้วแล้ว damage เข้าด้วยแบ็ค damage เข้าอยู่แล้วกำลังพังกำลังพังกำลังแผงกำลังไปได้สวยแบ็คกำลังไปได้สวย กำลังไปได้สวยแบ็คมึงรอซื้อไว้มึงรอซื้อไว้เดี๋ยวกูฆ่าเองกูโอ้ยโอ้ยจะพังจะพังจะพัง กูอยากชอบเลย
เฮ้ยพี่
เฮ้ยพังแล้ว ไปไป วางไม้เลย เอาขึ้นใหม่ แบ็คเมื่อกี้ไงกับการทำลายอีกครั้งวะ โปะ
อย่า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 มาอยู่ใกล้
เมื่อ สองชนเผ่ามาเจอกัน
ฮะอะไรนะเขาบอกอะไรปะ
ไม่ ไม่รู้ผมไม่ได้ยิน
เขาบอกว่าอย่าอย่าหรือเปล่าวะ
เลยพี่ อะไรพี่ก็ทำอะไร
กูกำลังตีตี damage เข้ารัวๆเลยกำลังพัง
พี่ใจเย็น
พังดิพัง
โคตร toxic เลย
มึงมาได้ไหมมึงมาบอกขอโทษขอโทษขอโทษพี่ชายผมอ่าไม่รู้เรื่องครับเอาไป
ขอโทษนะครับพี่ชายผมเป็นออทิสติกครับ
ไอ้สัตว์คนละ
เขาไม่ชอบคำตอบครับ
<laughs> พัดเดี๋ยวปัดปัดเลยปัดเลย
กระดาษกระดาษ
เฮ้ยแบ็ค
ภาษาเหี้ยอะไรวะ กระตากระตากระตุตรา
มึงลองมึงลอง มึงลอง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 พูดภาษาของมึงกูเรียกกูเรียกสวายวอลมึงพูดเลย
โอเค
อ่ะ
ไอ้เดี๋ยวจะไม่โอ้จะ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 โอ้ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเชื่อนี่มา
เนี่ย เอามาตามมาตามตามไปเด็กเหี้ยตามไปเด็กเหี้ยสองคนได้ไหมกูรู้สึกว่ามันเป็นเด็กกระโปรงไอ้สัส
ไอ้ยังไม่ ไอ้เหี้ยสองคน
เด็กกระโปรงฝรั่ง แล้วจะเป็นเด็กกระโปรงที่ไหนสักที่หนึ่งเว้ยบนโลกนี้เว้ยไอ้สองตัวเนี้ยกูมาแล้วมึงดู
คิลเลอร์
เดินเดินหาพ่อเดินแบบนั้น มึงโดนโดนกูไอ้สัตว์โดนกูไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยโดนเด็กกระโปรง
ฮัลโหล my friend
แบ็คมันจ้า อ้าว ช่วยกูด้วย
เฮ้ย ไม่เอาของมาดิ
มึงอย่านะมึงอย่านะเอ้ยโอ้ย
หาของมาตีมันไม่ผมกำลังไป
มาดิ มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิเฮ้ยเฮ้ยโดนโดนกูโดนกู โดนกูโดนกูไง เฮ้ยแบ็คกูจะตายแบ็คกูจะตายแบ็คกูจะตายแบ็คแบ็คเลือดกูเหลือขีดเดียว
พี่ก็หนีพี่
แบ็คช่วยด้วยกูมาหามึงแล้วฆ่ามัน
มาดิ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 เมื่อกี้มึงเก่งกับพี่เหรอเก่งเหรอเก่งเหรอเก่งพี่กูเหรอ
ลุม ลุม
เก่งเหรอเก่งเหรอเยอะ
จัดมันแบ็คจัดมันเลย
เอ้ยตีแล้ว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 พี่ตีแล้ว
เออจับมันเลยจับมันเลย
ตีแล้ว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 ไม่หนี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 
เออเอาวิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว ไอ้โรถมึงตายไอ้เด็กกระโปรง
จำมีจำมี จำมี come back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 
เข้าแบ็คเข้าแบ็คเอาไบเฟรมมึงมึงหลอกมันหลอกมันบอกว่า ไบเฟรมมัน
I'm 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 sorry I'm sorry my friend oh I'm sorry my friend oh เอ้ย
ไฟรีไฟไป
I'm sorry I'm sorry
อย่าทอมบี้อย่าไอ้เหี้ยทอมบี้ไอ้เด็กเหี้ยเด็กเวรเด็กโลก
ผมพี่ผมไม่พี่กูอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้าพี่วิน
ช่วยด้วยแบกมึงลงมาฆ่ามัน เอามึงขึ้นไปทำไมเหี้ยเหี้ยอะไรล่ะ
ผมไม่ได้ขึ้นไปผมอยู่ข้างล่างพี่ผมอยู่กับพี่เนี่ย
ใช่เหรอเอากูตี
ผมอยู่กับพี่ผมอยู่กับพี่เนี่ยนี่ผม
กูตามกูตามกูตามแขนมึงตีกู ทอมบี้ไอ้ทอมบี้โอ้
เฮ้ยมันวิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไอ้ตัวเขาตัวเขาไม่ได้
กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด
I'm sorry, my friend.
อ้าวตัวนี้ไม่ได้
Please, I'm sorry.
โอ้
Sorry เฮียอะไรนะ <laughs> กูต้องฆ่ามันได้วันนี้กูต้องฆ่ามันได้ กูต้องฆ่ามึง ก็ได้
Sorry, what's your name?
เอ้ย
อือ
เอ้ย
I'm sorry, my friend.
ไป
Sorry my
ตามมาเลย
Hello, hello my friend my friend my friend hello hello
อาวุธ เต็มมือบอก my friend ไอ้สัตว์
What you doing?
เอ่อ what your name what your name ดิ
I grab a rod to
Uh what what's your name?
ว้า ตายตาย
<laughs> No, my friend.
มันไม่ได้ยินมันไม่ได้ยินแล้วมันตายแล้ว
No.
ป้า
อ่าตาย
ไอ้เหี้ยแบ็คไอ้สัตว์